ค่ะเป็นไงคะวันนี้มาถอดเสื้อซักผ้าโชว์เลย
ใช่ครับผมก็มาโชว์นวัตกรรมใหม่ครับผม Micro Wash ของ Attack นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาพัฒนาขึ้นมาใหม่ ก็ มั่นใจได้ว่าสะอาดแน่นอนทุกคราบนะครับที่คิดว่าจะเป็นกังวลเป็นปัญหาอย่างซอสมะเขือเทศเมื่อกี้ได้โชว์ไปแล้วช็อกโกแลตได้โชว์ไปแล้ว
ค่ะคือว่า
ครับผม
ค่ะ
<laughs> ฮะนั่นแหละก็ซักออกมาสะอาดใสกิ๊ก
ค่ะอันนี้คือเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่แบบว่ามาโชว์การ skill เป็นพ่อบ้านแบบนี้
ใช่ครับ ปกติเราก็ซักเองอยู่แล้วนะก็จับเสื้อผ้าโยนเข้าใส่ในเครื่องซักผ้าอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้ทำเลอะมากขนาดนี้เราก็ใจแบบใจแป้วเหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ยเราใส่เยอะไปเปล่า <laughs> แต่ว่าพอหยิบออกมาก็สะอาดจริงหายไปหมดเลยคราบที่เราทาไว้
ค่ะ
ครับ ใส่พ่อบ้านอยู่แล้วช่วงนี้ก็ทำอะไรได้ก็ช่วยแม่บ้านเพราะว่าเราก็ฝึกซ้อมทำบ้านใหม่นะฮะ อะไรใหม่ๆ
อาหมากเรารู้สึกยังไงบ้างที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ตัวนี้
โอ้ยดีใจมากครับก็อย่างที่บอกบนเวทีไปก็คือ Attack เราขึ้นชื่อว่ามีมาตรฐานแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่คู่กับคนไทยมานานมากแล้วก็เราก็เชื่อมั่นในความสะอาดในผลิตภัณฑ์ของเขาอยู่แล้วแล้ววันนี้เราได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ก็ภูมิใจและดีใจมาก
ประทับใจอะไรใน Attack ของใหม่ตัวนี้บ้าง
ก็อย่างที่บอกครับก็เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เขาคิดค้นมาแล้วก็เพื่อขจัดคราบที่ คิดว่าจะซักออกยากอะนะฮะแล้วก็พิสูจน์บนเวทีเมื่อกี้ให้เห็นจริงๆไปเลยว่ามันออกจริงๆ
มันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่ยังไงบ้างครับ
เหมาะกับคน
ก็คือไม่ต้องแช่ไม่ต้องขยี้เพราะฉะนั้นแค่กดปุ่มเดียวกดซักแล้วก็เหมาะสำหรับเครื่องซักผ้าทุกๆชนิดด้วยฝาบนฝาหน้าใช้ได้ทุกอย่างครับ
สุดท้ายฝาก
ฝากเลยค่ะ
ครับก็อยากให้มั่นใจนะครับชื่อนี้ Attack มั่นใจความสะอาดแน่นอนแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ต้องแช่ไม่ต้องขยี้แค่กดซักลดเวลาคุณได้เยอะเลยครับ
ขออนุญาตแซวแบบโชว์ skill เตรียมตัวเป็นพ่อบ้านใช่ไหมคะ
ฮะ
คือได้คุยกับ ทีมยังไงบ้างไหมคะเรื่องแบบซักผ้าเนี่ยอันนี้ถาม
โอ้จริงๆ
ใครซักบ้างเอ่ย
จริงๆเราสลับกันนะจริงๆเราสลับกันก็ของน้องก็จะบางทีเขาก็อยากซักเอง
อ่า
ใช่เราก็ สลับกันแยกของใครของมันบางทีเราก็ช่วยเขาก็ไปเอาไปซักบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เราได้คุยกันไหมว่าใครจะทำอะไรบ้างเรื่องการบ้านเออแบ่งหน้าที่กันยังไงบ้าง
เหมือนคิมเคยให้สัมภาษณ์ว่าไม่ล้างจานเออ
ใช่ น้องน้องไม่ล้างจาน
เออ
เพราะเขาไม่ชอบเพราะว่าผู้หญิงอะเนาะเขาทำเล็บแล้วเดี๋ยวมือแห้งเดี๋ยวมืออะไรถูกไหมแต่เราก็ต้องรับหน้าที่นั้นแล้วก็ยินดีมากๆเพราะว่าเป็นคนชอบล้างจานมากๆอยู่แล้วใช่ตั้งแต่เด็กแล้วเป็นคนแบบเพราะว่าเพราะคุณแม่ชอบทำขนม
เห็นผล
ทำถาดขนมจานขนมอะไรอย่างเงี้ยมันๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเราชอบไงแล้วพอมันสะอาดปุ๊บเราก็แบบ แล้วก็เออ
ลงตัว
รู้สึกว่าภูมิใจอะว่าแบบเออเราทำอะไรได้ <chuckles>
แต่ว่าหล่อระดับพระเอกแต่ชอบล้างจาน
ชอบล้างจานได้ทำทุกอย่างได้หมดอะ
เออ
<chuckles>
งานบ้านก็คือส่วนใหญ่จะเป็นเรา
ส่วนใหญ่จะเป็นใช่ครับใช่เราก็ เราก็ไม่ชอบอยู่นิ่งๆด้วยไงเราก็อยากจะถึงจะไม่ซักผ้าเราก็จะถูบ้านเออจะกวาดบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อยากให้เขาเหนื่อยด้วย
ถูบ้านกวาดบ้านด้วย
ใช่ๆไม่อยากให้เขาเหนื่อยใช่ๆ
ไม่อยากให้เขาเหนื่อยนะ โอ้
ถ้าแบ่งกัน100%นี่คือเราทำงานบ้านประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ60%
หวานเจี๊ยบ
โอ้โฮ
90 เลยเหรอ
เอา80แล้วกัน80แล้วกันแต่ว่าบางทีเขาก็จะมาช่วยบ้างมาช่วยใช่ถ้าเห็นผมทำอะเขาก็จะมาช่วย
แสดงว่าหมากมีความเป็นพ่อบ้านเยอะ
เยอะไหมไม่รู้สิเราอยากทำเออ
แล้วอย่างเขาว่าจะมีแบบทำอะไรให้เราบ้างที่เขาบอกไหมว่าทำอาหารหรือจะดูแลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่เขาก็รับหน้าที่อย่างอื่นพาไป กินข้าว <chuckles> พาไปชอปปิง <chuckles> พาไปเดินเล่นพาไปนู่นไปนี่ครับผม
ค่ะ
ก็สลับกันอะเนาะแบ่งหน้าที่กัน
ช่วงนี้เหมือนแบบโกยเงินโกยงานเตรียมตัวค่ะพรีเซนเตอร์อะไรเงี้ยคือเก็บตังค์แน่นอน
โอ๊ยสาธุ สา เก็บตังค์ครับผมเพราะว่า
ค่ะ
ก็เยอะเหมือนกัน <laughs>
ก็เราบอกว่าเราจะเต็มที่ไง
เออ
เออ
พูดแล้วเต็มที่เต็มที่ก็นั่นแหละครับเราก็ยินดีมากๆที่จะทำให้ทุกอย่างมันออกมาดีแล้วก็เป็นครั้งเดียวในชีวิตที่ได้พูดออกไปบ่อยๆมากๆก็คืออยากให้เขามีความสุขที่สุดในวันนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
หลังจากให้สัมภาษณ์ไปคิมว่าไงบ้างคะแบบว่าโอ้โหทำไมหมากเต็มที่ขนาดนี้อะไรเงี้ยโอ้
เขาก็ดีใจเขาก็ดีใจแล้วมาบอกโอ้โฮน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาชมแล้วเราก็ เราก็รู้สึกดีอะพอเราทำ เราได้ทำอะไรบางอย่างแล้วเขารู้สึกดีแล้วก็มาชมเราเราก็เออชื่นใจแล้วแค่นี้ผมก็หายเหนื่อยแล้ว
คะแนนเต็มร้อยได้ไปเลยไหม
ได้ไหม <laughs> ครับ
อย่างตอนนี้ค่าใช้จ่ายแบบว่ามันเบิกกับกำแพงที่เราสูงไหมคือบานปลายไป
ไม่นะไม่นะสิ่งที่เราตั้งไว้ก็ยัง ก็มันก็เกินแหละ <laughs> มันก็เกินแหละแต่ว่า มันไม่ได้เยอะมากถึงขั้นที่มันจะเขาเรียกว่าฟุ่มเฟือยเราก็ใช้จ่ายในสิ่งที่มันต้องใช้จริงๆเราก็เป็นคนที่กำน้องเขาก็เป็นคนที่กำหนดทุกอย่างถ้าสมมุติว่าอะไรลดได้หรือไม่ก็เปลี่ยนแปลงอะไรที่มันดีกว่าแต่ถูกกว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ manage ได้ใช่ๆเราก็ไม่ได้ฟุ่มเฟือยขนาดนั้นที่แบบจะเอาเงินไปเททุกอย่างไปอย่างงั้นไม่ใช่
อย่างก่อนแต่งงานมันจะมีเรื่องแบบทะเลาะกันจุกจิกอะไรเงี้ยเรามีแบบเรื่องอะไรที่แบบเฮ้ยอะไรวะ
อืมก็มีนะก็มีนะก็ไม่ได้ถึงขั้นทะเลาะครับแค่แบบว่าเราก็เป็นเราก็อย่างที่น้องให้สัมภาษณ์ไปบางทีเราก็แค่แบบรับฟังว่าเขาต้องการอะไรเราก็อืมก็เอาสิอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ไม่ได้เสนอแนะความคิดแต่เราก็ เอาสิก็ตามใจเขาแล้วเขาก็แบบเฮ้ยทำไมไม่ช่วยคิดเลยผมว่ามันก็เป็นธรรมดา นั่นแหละครับก็เรื่องแค่นี้ไม่ได้ถือว่าทะเลาะอืม
เออ
จะทำงานกันทุกวันเลย ถึงวันกำหนดเลยไหมหรือว่ายังไง
ตอนนี้เหรอตอนนี้ก็เนี่ยครับก็ทำงานด้วยแล้วก็วางแผนไปด้วยเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ครบ100%อะเนาะเราก็ยังมีเรื่องที่ต้องจัดการ ใช่ก็
ช่วงนี้คนชมว่าหล่อขึ้นเยอะเลยดูละครแบบ
อ้าวเหรอ <chuckles>
โอ้
อืมขอบคุณมากครับก็ถ้าชมว่าหล่อก็ดูละครด้วยนะครับ <laughs>
แล้วไงคะจากละคร แฟนละครว่าไงบ้าง
ก็ดีครับดียิ่งล่าสุดที่ on air ไปก็ดีครับกระแสตอบรับค่อนข้างดีเลยก็บอกว่าก็ชื่นชมก็ชื่นชม
หลายคนอยากเป็นโบค่ะอยากคาดหน้า เป็นโบทุกคนเลย
อ๋อเหรอ
อยากเป็นลีน่า
แหมแฟนคลับโบเขาเยอะนะอยากเป็นคุณกรณ์แหมแบบขโมยหอมตัวละครตลอดเลยอะไรอย่างงี้
ก็แบบฟินส่งท้ายแต่ว่าเดี๋ยวมีกับน้องย่าอีก
ใช่ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ถ่ายเสร็จไปแล้วครับรอ on air ตอนนี้ก็จนกว่าจะได้รักกันครับเรื่องนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ไม่เหมือนเรื่องนี้เลย character ไม่เหมือนเลยคล้ายๆแต่ไม่เหมือน
เซอร์ไพรส์คนดู
รอดูแล้วกันผมรอดูมากเรื่องนี้
จริงไหมคะมีคนจีบไปร้องเพลงแล้วเพราะว่าเห็นร้องเพลงประกอบละครแล้วแบบเสียงดี
โอ้
มีคนจีบไหมเอ่ย
<chuckles> จริงๆก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับแต่ว่าเราก็ทำอย่างอื่นด้วยตอนนี้ก็อาจจะดูเวลาก่อนว่าถ้าสมมุติมันทำได้จริงๆอะเราก็อยากทำเพราะว่า ในเมื่อเราทำได้เราก็ควรทำอะเนาะ แล้วก็ใช่ๆยังมีแรงที่จะทำทุกอย่าง
โอเคเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ
ได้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  เดี๋ยวพี่อัพขอภาพ10 วิ เช็คเช็ค เดี๋ยวแบงค์ซูมเข้าไปหน่อยนะ อยู่ตรงนี้ได้ใช่ไหม
ครับ
มาขอวิดีโอกล้องนี้หน่อยครับ
Story คือภาพวิดีโอ ครับ
มาฝั่งนี้ค่ะ
ขอ15 วิแล้ว
ไหนครับ
ขอ15 วิแป๊บนึงเอามาขอภาพกำกับนะอันนี้เอาภาพกำกับไปกล้องนู้นนะ
ครับ กล้องนู้นครับ
โอเคครับ ถ้าขอได้อยากจะขออะไรกับนายกคนต่อไป
อืม
คำได้เลย
ขอให้อะไรอะ ขอให้นึกไม่ออกเลยอะขอให้ดีขึ้นอะขอให้ดีขึ้นอะไรก็ได้ดีขึ้น
เออ
ขอให้ดีขึ้นอย่าอยู่ที่เดิม
เออ อืม
นะโอเคอย่าถอยหลังก็พอ
เออ
โอเค
โอเคจ้า